สมะออนทัวร์ครับผม วันนี้เข้าครัวทำอาหารง่ายๆครับกับสมะออนทัวร์วันนี้เราจะทำเป็นซุปเนื้อครับแบบฉบับคนหนองจอกเลย หัวใจสำคัญเลยครับ เนื้อครับเดี๋ยวนี้เราใช้หมดนี่เลย มีเครื่องเทศครับ โอ้ของเยอะเลยหอมแดง ตะไคร้ ผักชี แล้วก็ หอมใหญ่ครับ มะเขือเทศ มีพริก กระเทียม แล้วก็มะนาวครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มลงมือกันเลยครับ อันดับแรกเลย ต้มน้ำก่อนครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่ครับน้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่เนื้อเลย ทิ้งให้เนื้อเปื่อยสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาหั่นอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวใส่ตะไคร้เลยครับทุบก่อน โอเค ตะไคร้ใส่เลย เครื่องเทศครับ ใส่เลย รากผักชีใส่เลย กระเทียมครับทุบแตกๆหน่อยใส่เลย โอเค หัวหอมครับ เดี๋ยวให้เนื้อเปื่อยสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรา ต่อครับต้มสักพักแล้วครับเดี๋ยวเราเช็คเนื้อกันนิดหนึ่ง ต้มซุปนี่เนื้อจะต้องนุ่มเลยยุ่ยเลยนะครับ ยังตึงๆอยู่ เดี๋ยวต้มอีกสักเคี่ยวอีกสักนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ เกลือครับ น้ำตาลปี๊บครับ ใส่น้ำตาล เนื้อเริ่มเปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่หอมใหญ่เลยครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ซุปเนื้อพร้อมเสิร์ฟ โรยด้วยผักชีสักหน่อยครับ ชีครับ ใครที่ชอบความเผ็ดก็พริกซอยไปนิดนึงครับ เรียบร้อยครับ ซุปเนื้อพร้อมทาน